สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่187ไฟชีวิตดวงที่สองเปิด ไอ้บ้าเอ๋ย สวีชิงเห็นภาพนี้ก็สูดสมหายใจในดวงตาฉายแววตื่นตะลึงออกมา เสี้ยวขณะนี้เขารู้สึกว่านายกองที่ตาแดงก่ำพุ่งตัวเข้าไปหาจวีอิงคนนั้นกลับมาอีกแล้ว ตอนนี้จากเสียงสะท้อนก้องดังกรอบนายกองกัดเต็มแรงด้วยใจเด็ดเดี่ยวก็กัดนิ้วเท้าของเทวรูปได้ชิ้นเล็กชิ้นหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นคือทิ้งรอยฟันชัดเจนเอาไว้บนนิ้วเท้านิ้วนั้นอีกด้วย ความพิเศษของเทวรูปนี้โดยปกติแล้วถูกทำลายได้ยากทว่านายกองอาศัยเนื้อของจวีอิงกระตุ้นคุณสมบัติเทพของเขาเต็มกำลังถึงจะแลกกัดคำนี้มาได้ และไม่รอให้เทวรูปฟื้นสภาพเองนายกองก็กลืนหินเทวรูปชิ้นที่กัดออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวชิ้นเล็กชิ้นนั้นลงไป ผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซากสมุทรที่รักษาอาการบาดเจ็บอยู่รอบๆแต่ละคนต่างอึ้งตะลึงกับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอันเฉียบพลันนี้พากันผุดลุกขึ้นมา และยังมีผู้บำเพ็ญบนเสาหลายสิบคนนั่นต่างลืมตาขึ้นมาพร้อมด้วยระลอกคลื่นอารมณ์รุนแรงมองไปทางนายกองทางนั้น ในขณะเดียวกันนี้กลิ่นอายแก่ลมปราณน่ากลัวกลุ่มหนึ่งก็พลันปะทุมาจากฝ่ามือที่วางไว้บนหน้าอกของเทวรูปแบบชนศพข้างนั้น เด็กระดับแก่นลมปราณคนนั้นตอนนี้ลืมตาทั้งสองขึ้นสีหน้าแฝงด้วยความสงสัยมองลงไปข้างล่าง เขาเห็นสวีชิงแล้ว สวีชิงเหมือนถูกสายฟ้าฟาดทั้งร่างจิตใจเกิดคลื่นยักย้ายถาโถม เด็กระดับแก่นลมปราณคนนั้นมองไปทางนายกองนายกองตัวสั่นสถานถอยไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว เด็กคนนี้ไม่ได้สนใจนายกองที่ถอยไป แต่สายตาจับจ้องอยู่ที่นิ้วเท้าของรูปสลัก เขามองเห็นรอยฟันที่ตรงนั้นและชิ้นส่วนเล็กๆที่หายไป แม้รูปสลักจะกำลังฟื้นสภาพอย่างรวดเร็วแค่รอยฟันก็ยังคงปรากฏออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ไม่มีใครบุกเข้ามาที่นี่นานแล้วน่าสนใจเจ้าสองคนอยากตายอย่างไร เด็กระดับแก่นลมปราณเอ่ยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบเห็นได้ชัดว่าเรื่องเล็กๆอย่างโจรกระจอกระดับสร้างฐานสองคนบุกเข้ามาแบบนี้เขาไม่ได้สนใจเท่าไรนักผู้ที่บุกเข้ามาฆ่าให้ตายก็สิ้นเรื่อง ดังนั้นตอนนี้พลังกดดันระดับแก่นลมปราณทั่วทั้งร่างจึงแผ่มาทั่วทุกทิศ เพียงเสี้ยวพริบตาสายฟ้าฟาดเปรียงปร่างทั่วทุกทิศสั่นคลอนประดุจมีพลังทำลายล้างโลกสยบทุกสรรพชีวิต แต่ในเสี้ยวขณะที่เขาเพิ่งพูดจบแล้วลุกขึ้นยืนเด็กระดับแก่นลมปราณที่ดูเหมือนสงบนิ่งคนนี้สีหน้าก็พลันเปลี่ยนไปสะบัดหน้าหันไปมองเทวรูปข้างๆแวบหนึ่ง ตอนนี้ในเทวรูปองค์นี้มีคลื่นพลังใต้น้ำที่ไม่เสถียรมากๆกลุ่มหนึ่งกำลังลอยขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านเด็กคนนั้นทะลักไปที่เศียรของเทวรูปในเสี้ยวพริบตาที่เด็กเพิ่งจะพูดมันก็ทะลักมาถึงบริเวณจมูกของเทวรูปแล้วชนเข้าเบาๆข้างในผนังเทวรูป เสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังไปทั่วแดนต้องห้ามแล้วพลันระเบิดออกมาจากบริเวณจมูกของเทวรูปในชั่วเสี้ยวขณะนั้นเอง เสียงนี้กึกก้องเลื่อนลั่นนัก มิติทั้งแดนต้องห้ามสั่นคลอนกระทั่งว่าส่งผลกระทบไปยังโลกภายนอกด้วย และพลังของการระเบิดนี้ก็รุนแรงมหาศาลนักทำให้จมูกของเทวรูปพังทลายในทันที แตกเป็นชิ้นๆกลายเป็นเศษหินร่วงลงมา เด็กระดับแก่นลมปราณคนนั้นอยู่ใกล้ที่สุดจึงถูกกระแทกทั้งตัวจากการระเบิดนี้ก่อนใครเลือดกระอักออกมาอย่างบ้าคลั่งร่างม้วนกระเด็นไปชนกับกำแพงที่อยู่ห่างออกไปไกลลิบ ผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานเผ่าสิงซ่าสมุทรที่อยู่ข้างล่างก็มีที่ถูกเศษพลังไปด้วยไม่น้อยต่างกระอักเลือดออกมาใบหน้าเผยแววตื่นกลัวและไม่อาจเชื่อออกมาพากันมองไปทางเทวรูปที่ตอนนี้ไม่มีจมูกแล้ว จากนั้นความโกรธแค้นที่มากพอจะทำให้เผ่าสิงซ่าสมุทรทุกตนตาแดงก่ำก็ปะทุขึ้นมาในเสี้ยวขณะนี้เองลมเมฆทั่วทั้งมิติแดนลับแห่งนี้เปลี่ยนสีจิตสังหารท่วมฟ้า ยิ่งมีเสียงคำรามน่าครั่นคร้ามดังสะท้อนกึกก้องไปทั่วทั้งแดนลับออกมาจากปากของเด็กระดับแก่นลมปราณที่ถูกซัดไปบนกำแพงที่ไกลๆกระอักเลือดอย่างบ้าคลั่งคนนั้น เจ้าทำอะไร เสียงคำรามยิ่งกว่าเสียงอัศนีสวรรค์ทำให้ที่แห่งนี้สะเทือนเลื่อนลั่นและสายตาทุกคู่ตอนนี้ต่างจับจ้องไปที่นายกองทางนั้นอย่างโกรธเดือดดาล จิตสังหารท่วมฟ้า จริงๆที่คำที่นายกองกัดไปก่อนหน้านี้คำนั้นไม่น่าเป็นเรื่องอะไรเลยก็แค่ชิ้นเล็กๆเท่านั้นทว่าการพังทลายของจมูกเทวรูปร้ายแรงและความร้ายแรงของทั้งสองเรื่องแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว และทุกอย่างนี้ทุกคนต่างคิดว่าจะต้องมีเหตุผลอยู่ ที่เห็นคือเจ้าคนนั้นที่ปลอมตัวเป็นองค์หญิงสามแทนิ้วเท้าของเทวรูปไปคำหนึ่ง จากนั้นจมูกของเทวรูปก็ระเบิดเห็นได้ชัดว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างแนบแน่น นายกองอึ้งตะลึง ในชั่วขณะนี้ไม่ต้องพูดว่าผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซ่าสมุทรคิดแบบนี้ต่อให้เป็นตัวเขาเองก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตนเองเช่นกันน่าจะเป็นคำที่ตัวเองกัดไปคำนั้นทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไร ดังนั้นเทวรูปบับชนศพจึงจมูกระเบิด แต่ห่างกันเกินไปกระมัง นายกองหายใจทีกระชั้นในเสี้ยวขณะที่ผู้บำเพ็ญระดับแก่นลมปราณคำรามอย่างโกรธแค้นสวีชิงก็เก็บเศษจมูกเทวรูปที่ตกอยู่ข้างตัวชิ้นนั้นไปอย่างไม่ลังเลหมุนตัวก็พุ่งออกไปข้างนอกทันที ตอนนี้ค่ะไม่ใช่จุดที่สำคัญเท่าไรแล้วความบ้าคลั่งและโกรธแค้นกว่าครึ่งของที่นี่ตอนนี้ล้วนถูกนายกองดึงดูดไปหมดแล้ว จากเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นของเด็กระดับแก่นลมปราณดังขึ้นเงาร่างของเด็กคนนี้ก็พุ่งออกไปหานายกองทันทีขณะเดียวกันทางสวีชิงทางนั้นแม้เขาจะไม่มีเวลาไปสนใจและไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไรแต่ก็ไม่มีทางปล่อยไปเด็ดขาดเช่นกัน ไปเอาหัวของไอ้อีกคนมาให้ข้า นายกองตาเบิกโพลงเก็บเศษจมูกชิ้นหนึ่งข้างตัวความเร็วปะทุขึ้นผนึกในร่างแต่ละทางปลดออกจากไฟชีวิตที่สองเป็นไฟชีวิตดวงที่สามทันที จากนั้นก็ปะทุอีกครั้งมาถึงขั้นไฟชีวิตดวงที่สี่ยิ่งมีคุณสมบัติเทพมหาศาลแผ่ออกมาจากร่างของเขาแล้วพลันทยานจากไปไกลทันที แม้เขาจะเร็วแต่เด็กระดับแก่นลมปราณเร็วกว่าเพียงพริบตาก็ตามมาแล้ว นายกองกระอักเลือดออกท่ามกลางเสียงดังสนั่นมาแต่ไม่รู้ว่าสำแดงเคล็ดวิชาลับอะไรจึงหนีมาได้อีกครั้ง เด็กระดับแก่นลมปราณดวงตาแดงก่ำบ้าคลั่งไม่มีใครเปรียบในช่วงเวลาที่เขาดูแลเกิดเรื่องที่ร้ายแรงถึงเพียงนี้นี่เป็นความอัปยศอย่างยิ่งยวดสำหรับเขาจิตสังหารทางนายกองจึงรุนแรงจนถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้ว โดยเฉพาะเรื่องร้ายแรงแบบนี้ไม่เกิดขึ้นในเผ่าสิงซ่าสมุทรนานหลายปีมากแล้วหากผู้บำเพ็ญที่มาเป็นผู้แข็งแกร่งที่ไม่อาจต่อกรได้ก็ช่างเถิดแต่นี่กลับเป็นเพียงแค่ผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานเท่านั้น นี่ทำให้เด็กระดับแก่นลมปราณคนนี้โมโหจนเกิดคลื่นอารมณ์รุนแรงและสิ่งที่ยิ่งทำให้เขาจิตใจเกิดคลื่นยักแย้ซัดโหมปั่นป่วนคือเขาพบว่านิ้วเท้าของเทวรูปบับชนศพฟื้นสภาพเดิมแล้วแต่จมูกกลับไม่คืนสภาพเดิม เป็นไปไม่ได้น่าจะเพราะแตกเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ แต่จะต้องคืนสภาพได้อย่างแน่นอนภาพนี้ทำให้ในใจของเด็กระดับแก่นลมปราณสั่นสถานคืนสภาพได้หรือไม่สำหรับเผ่าสิงซ่าสมุทรแล้วนั่นเป็นเรื่องที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสองเรื่อง หากคืนสภาพได้เรื่องนี้แม้จะร้ายแรงแต่ขอเพียงฆ่าคนร้ายแจ้งทุกฝ่ายแล้วเรื่องนี้ก็นับว่าคลี่คลาย อย่างมากการป้องกันในวันข้างหน้าหนาแน่นขึ้นอีกเล็กน้อยก็เท่านั้น แต่หากคืนสภาพไม่ได้ เรื่องนี้เด็กระดับแก่นลมปราณไม่กล้าไปคิดเขารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้นับแต่โบราณมาเทวรูปเผ่าสิงซ่าสมุทรก็มีการเสียหายและถูกคนระเบิดทำลายเช่นกันแค่ทั้งหมดล้วนคืนสภาพกลับมาเหมือนเดิมได้ในเวลาไม่กี่อึดใจเท่านั้น ต่อให้ระดับความเสียหายมากกว่าแค่เพียงหนึ่งก้านธูปก็คืนสภาพกลับมาได้ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เด็กระดับแก่นลมปราณสูดลมหายใจอดมองไปอีกครั้งไม่ได้พบว่าจมูกของเทวรูปก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนี่ทำให้ความกระวนกระวายในใจของเขากลายเป็นความโกรธแค้นที่ท่วมฟ้ารุนแรงยิ่งกว่าเดิมไล่ตามนายกองไปอย่างบ้าคลั่ง เขาจะต้องเอาสมาธิไปไว้กับการไล่ตามจับไม่เช่นนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะไปคิดถึงผลน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นหากว่าคืนสภาพกลับมาไม่ได้จริงๆเพราะความพิเศษของวัสดุหากคืนสภาพกลับมาไม่ได้จริงๆเช่นนั้นจมูกที่หายไปก็จะกลายเป็นตลอดกาล ซึ่งก็หมายความว่าในอนาคตไม่ว่าจะอีกกี่ปีเผ่าสิงซ่าสมุทรเมื่อใดก็ตามที่ใช้หรือเห็นเทวรูปแบบชนศพที่7ก็จะสัมผัสได้ถึงความอับยศโต้งๆแบบนี้ทุกครั้งไป และเมื่อขยายขอบเขตความคิดหากอีกฝ่ายมีพลังในการทำลายเทวรูปจริงๆเช่นนั้นก็เท่ากับว่ามีพลังในการลบอนาคตของเผ่าสิงซ่าสมุทรทั้งเผ่า เรื่องนี้ส่งผลกระท้วงกว้างมากกระทั่งว่าเหนือกว่าสงครามกับสำนักเจ็ดเนตรโลหิตในตอนนี้ ดังนั้นเด็กระดับแก่นลมปราณคนนี้บ้าคลั่งไปแล้วโดยสมบูรณ์ ส่วนสวีชิงในตอนนี้ใจเต้นไม่เป็นสัมกำลังหลบหนีอย่างรวดเร็ว ดีที่เป้าหมายของเด็กระดับแก่นลมปราณไม่ใช่เขา ดังนั้นในการห่อตะบึงในตอนนี้ผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซ่าสมุทรที่ไล่สังหารเขาจึงเป็นระดับสร้างฐานทั้งหมดไอรีนโนเวล แต่ต่อให้เป็นเช่นนี้ก็ยังทำให้รูม่านตาสวีชิงหดเล็กเพราะผู้ที่เปิดสภาวะแสงนภามาถึง20กว่าคนในนั้นส่วนมากล้วนเป็นผู้บำเพ็ญระดับฟีวิต2ดวงกระทั่งว่า3ดวงก็มี1คน ผู้บำเพ็ญระดับไฟชีวิต3ดวงเป็นชายชราสร้างความกดดันให้สวีชิงมหาศาลนัก ระลอกคลื่นความน่ากลัวในตัวชายชราบิดม้วนพื้นที่รอบกายปกติแล้วพลังบำเพ็ญระดับไฟชีวิต3ดวงไล่โจมตีระดับ2ดวงแค่พริบตาก็ได้แล้วแต่ภายใต้การปะทุพลังกายเนื้อของสวีชิงร่วมกับการฝ่าทะลวงไปด้วยพลังตะเกียงแห่งชีวิตในร่างทำให้ผู้บำเพ็ญระดับไฟชีวิต3ดวงตนนั้นไม่อาจไม่ตามได้ทันในทันที แต่ระยะห่างของพวกเขาก็ใกล้กันเข้ามาด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และหากถูกไล่ตามมาได้ทันภายใต้การลงมือจากผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานมากมายเช่นนี้สวีชิงรู้ดีว่าตัวเองยากที่จะรับมือได้โดยเฉพาะระลอกคลื่นที่นี่ใหญ่ขนาดนี้จินตนาการได้ว่าเผ่าสิงซ่าสมุทรต่อจากนี้จะโกรธแค้นเดือดดาลรุนแรงเพียงใด ถึงตอนนั้นมีระดับแก่นลมปราณปรากฏตัวเพิ่มขึ้นก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อนึกถึงผลลัพธ์เช่นนี้สวีชิงก็หนังศีรษะชาว่าครั้งนี้เขารู้ดีว่าเรื่องที่เขากับนายกองทำใหญ่ไปนิดหนึ่งแล้ว และตอนนี้คืออยู่ในมิติแดนลับยันส่งข้ามไร้ขั้นตอนไม่อาจใช้ได้หากจะใช้ก็ต้องไปจากพื้นที่ต้องห้ามฝ่าทะลวงออกไปแล้วถึงจะใช้ได้ ต้องทะลวงเปิดช่องเวทเท่านั้นสวีชิงดวงตาแดงก่ำเขารู้ว่าวิธีเพียงหนึ่งเดียวของตัวเองก็คือทะลวงเปิดช่องเวทอย่างรวดเร็วให้ตัวเองก่อดวงไฟชีวิตดวงที่สองให้ได้ท่ามกลางการหนีอย่างบ้าคลั่งนี้ หากก่อไฟชีวิตดวงที่สองได้รวมกับตะเกียงแห่งชีวิตของเขาในตอนนี้เขาก็จะเท่ากับว่ามีพลังไฟชีวิตสามดวงรวมกับกายเนื้อที่แปลงจากวิชาวิหองทองหลอมหมื่นวิญญาณของเขาเขามั่นใจว่าสามารถกำราบผู้บำเพ็ญไฟชีวิตสามดวงได้ทั้งหมด เขารู้สึกกระทั่งว่าตัวเองในตอนนั้นน่าจะทำลายความเข้าใจที่ว่าระหว่างผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานด้วยกันไม่สามารถสู้ข้ามระดับได้หากเผชิญหน้ากับไฟชีวิตสี่ดวงก็สามารถสู้ข้ามระดับได้เช่นกัน สวีชิงขับเคลื่อนวารีศักดิ์สิทธิ์สีเลือดในกายที่ดูดซับมาจนเต็มในตันเถียนไปด้วยความคิดเช่นนี้ทะลวงไปยังช่องเวทช่องที่50ของตัวเองทันที ชั่วขณะต่อมาสวีชิงสั่นสถานไปทั้งร่างช่องเวทที่50เปิดในทันที พลังเวทยิ่งมากความเร็วของสวีชิงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแต่เขายังไม่สิ้นสุดการทะลวงเปิดช่องเวทตอนนี้ยังทะลวงเปิดต่อไปเสี้ยวพริบตาต่อมาในร่างของสวีชิงก็เสียงดังเลื่อนลั่นปานอัศนีสวรรค์ในขณะที่ดังกึกก้องไปทั่วก็ทำให้ผู้บำเพ็ญที่ไล่ตามมาข้างหลังต่างจิตใจสั่นสถาน พลังเวทปะทุขึ้นต่อเนื่องระลอกแล้วระลอกเล่าในตัวสวีชิง ช่องเวทช่องที่51ช่องเวทช่องที่52ช่องเวทช่องที่53ทะลวงเปิดอย่างต่อเนื่อง ยังไม่สิ้นสุดวารีศักดิ์สิทธิ์สีเลือดที่สวีชิงดูดซับมาตอนนี้ยังคงประตูบ้าคลั่งเพียงพริบตาช่องเวทช่องที่54ของเขาก็เปิดออกช่องเวทช่องที่55ก็เช่นกัน เหตุการณ์ทั้งหมดไม่มีหยุดชะงักเลยหนึ่งอึดใจทะลวงเปิดหนึ่งช่อง หลังจากผ่านไป7อึดใจช่องเวทช่องที่56ในร่างสวีชิงก็เปิดออกอีก อึดใจที่8ช่องเวทช่องที่57ของเขาก็เปิดออกพลังเวททั้งร่างส่งเสียงดังเลื่อนลั่นไฟชีวิตลุกไหม้โชติช่วงยิ่งขึ้นการโหมกระหน่ำจากพลังกระทั่งว่าทำให้เกิดลมพายุทำให้ผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซากสมุทรข้างหลังเขาพวกนั้นต่างหน้าเปลี่ยนสี โดยเฉพาะผู้บำเพ็ญไฟชีวิตสามดวงเผ่าสิงซากสมุทรคนนั้นตอนนี้สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากเขามองสวีชิงที่หลบหนีข้างหน้าก็เกิดความรู้สึกหวาดผวา เห็นผู้บำเพ็ญข้างหน้าทะลวงเปิดช่องเวทน่ากลัวถึงเพียงนี้เขาจึงกัดฟันสำแดงเคล็ดวิชาลับความเร็วเพิ่มพลังขึ้นทันทีทำให้ในขณะที่ทุกอย่างที่อยู่รอบๆในสายตาดูช้าเนิ่พุ่งประชิดเข้าไปหาสวีชิงอย่างรวดเร็ว ตายซะ ช่วงวิกฤตอันตรายสวีชิงตาแดงกับไม่สนใจอะไรมากแล้วใช้พลังกายเนื้อเป็นสิ่งค้ำจุนของตัวเองปตุวารีศักดิ์สิทธิ์สีเลือดในร่างกายทั้งหมดเพียงเสี้ยวพริบตาทันที เปิด ในดวงตาสวีชิงฉายความคลุ้มคลั่งเพียงพริบตาในกายของเขาก็ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวช่องเวทช่องที่58ช่องเวทช่องที่59ช่องเวทช่องที่60เปิดออกทั้งหมด กระทั่งว่ายังทีพลังทะลวงเปิดต่อไปจนเปิดได้ถึงช่องเวทช่องที่65ไฟชีวิตสวีชิงตาแดงก่ำทั่วร่างสั่นสถานรุนแรงเส้นนับไม่ถ้วนจากในช่องเวทช่องที่31จนถึงช่องเวทช่องที่60พวยพุ่งมารวมในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วส่งเสียงดังครืนท่ามกลางการปะทุขึ้นจากแสงสีทองทั่วทั้งร่างสวีชิง ไฟชีวิตดวงที่สองส่องประกายทั่วผืนพา
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก